ก็นะครับ วันนี้มาดู วิธีกรีดยางนะครับ นี่นะครับ
กรีดยังไม่คล่อง <laughs>
ก็มือสมัครเล่นนะครับ ยังไม่เก่งเท่าไหร่
กินกระดูกกินอะไรหมด
นี่นะครับน้ำยางก็ค่อยๆไหลออกมานะครับเนี่ย
อย่าไป ลงเฟซให้เขาดูเด้อ
<laughs> นี่ครับน้ำยางนี่ ต้นต่อไปครับ ไหลออกมาแล้วค่อยๆไหลแล้ว นี่ ฮะ
10 ปีแล้ววะ10 กว่าปีแล้วมั้ง
น่าจะประมาณ10 ปีได้ต้นนี้ ใหญ่กว่าเขาหน่อย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ ตีสองสี่สิบ กว่านาทีแล้ว อันนี้กำลังเริ่มนะครับเนี่ย มันกลางไหลออกมาแล้ว นี่ โอ้ รู้สึกว่าต้นนี้จะไหลเยอะเนาะ โอ้
เพื่อน
ออกเยอะเลยได้งี้ทุกต้นนี่รวยตายเลยเนี่ย <laughs> วิธีกรีด เริ่มคล่องแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มรู้จังหวะเริ่มรู้ชั้นเชิงแล้วเนาะ นี่น้ำ โอ้ ผมก็ ไม่เคยกรีดเหมือนกันนะเนี่ยมันดูแม่เขากรีด แม่ก็ไม่ค่อยได้กรีดหรอก ใช่ไหมแม่
โอ้เพิ่งจะกรีดได้
เพิ่งจะหัดกรีดอยู่เมื่อกี้
ไหลออก
กี่วันเอง มาเพิ่งจะได้สวนยางมา เป็นมรดกตกทอด เมื่อตอนแรกไม่คิดว่าจะปลูกยางเนาะ นี่ครับโอ้
ไหลมาทางนี้ไหลมาทางนี้
ไว้เป็นน้ำเลยเนาะ นี่ครับกาอีกกาหนึ่งเต็มไปแล้ว นี่กาที่สอง วันไหนเอาไปขายไหม วันไหนเอาไปขายนี่
สี่
ที่สี่วันไหนอ่ะ ฮะ
วันไหนวันที่สี่เนาะ
อ๋อวันที่สี่
เกะวันที่สี่
วันนี้วันที่อะไรวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
โอ้
เกะ ถ้าจะเต็มก็ จะเกะออกจากกระปุก
เดี๋ยวทิมตา นี่ครับวิธีแกะ โอ้ดึงออกเลยเหนียวนะ นี่ครับโอ้โหได้ก้อนหนึ่งครับสวยๆเลย <laughs> กี่บาทเนาะนี่ก้อนหนึ่งเนี่ย
หลายบาท
<laughs> นี่นะครับกรีดแล้ว โอ้ <laughs> โอ้เร็วๆหลุดแล้วหลุดแล้วเอ้าไม่มีทำไมหลุดอย่างนี้ อ๋อต้องตอกนะครับ เนี่ยวิธีการครับ ถ้าคน เขากรีดประจำนะเขารู้ครับ แต่ คนที่เหมือนอย่างพวกเราไม่เคยกรีด ก็จะแปลกๆนิดนึง เขาทำอะไรวะ <laughs> นี่อะไรแล้วนะครับ นี่ ไหลป๊อกๆเลย เป็นไงครับเหมือนน้ำนมไหมครับ นี่ อันนี้กรีดไว้ตั้งแต่วันไหนนะแม่
คิดไว้ตั้ง
ฮะ
แต่หลายวันแล้ว
อ๋อนี่นะ เนี่ยนะเนี่ยกะลานี่นะ
วัน
มันได้แค่นี้ใช่ไหม
สองวัน วันสองวัน
อ๋อวันสองวันได้ขนาดนี้ใช่ไหม
สอง สามมีด
สามมีด ยังไงคือสามมีดงง
สามครั้งนะ
กรีดสามครั้ง
อีกสามครั้งสามคืน
อ๋อสามคืนถึงจะได้เท่านี้นะครับเนี่ย
มันค่อยออก
นี่ครับ โอ้ นี่ จะถึงโลไหมน่ะนะ ถึงหรอกเนาะ
ไม่รู้ไม่ถึงหรอก
กรีดใหม่แต่ตัวนี้เขาไม่กรีดต่ำแท้ อ๋อมันไล่มาจากข้างบนเนาะ นี่ กรีดไม่รู้ตั้งแต่เท่าไหร่เราไม่รู้กี่มีดเราไม่รู้ในทั้งหมดเนี่ย นี่ไฟไล่ลงมาจน ถึงล่างขนาดนี้ เจ้าของเขากรีดไว้ โอ้ หลายปีอยู่
เจ้าของก็ตายจาก แล้วพวกเราก็มารับ มรดกแทน
กรีด ก็ ถ้าชาวสวนยาง ใครที่ดูแล้ว
<laughs>
ขำก็จะเพิ่งขำนะครับเพราะนี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เพิ่งจะหัดกรีดได้ไม่เท่าไหร่เหมือนกัน
หัดกรีด
อย่าเพิ่งหัวเราะนะครับให้กำลังใจเลยนะครับ <laughs> เพิ่งจะเคยมีเหมือนกันสวนยางใช่ไหมแม่
เออ
นี่ครับ ผมก็ดูไว้ไปงั้นแหละครับไม่รู้จะได้มากรีดช่วยเขาหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่เคย มีประสบการณ์เรื่องการกรีดยางนะครับ ก็ถ้าว่า พี่น้องท่านใด กรีดยางหรือยังไงก็ ฝาก คอมเมนต์ มาคุยกันได้นะครับ ว่าเขากรีดกะยางเนี่ยเขา ที่กรีดอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า <laughs> ถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็แนะนำกันได้นะครับ นี่โอ้น้ำออกเยอะใช้ได้เลย นี่เห็นไหม เป็นลายเลยเห็นไหมเนี่ย ต้นนี้ทำไมเพิ่งกรีดอันนี้ขึ้นใหม่วะแม่ โอ้นี่รอยเก่ามันเนาะ โอ้นี่รอยเก่ามันเนาะนี่เป็นตึงล่าง เต็มเก่าเขาจะมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งนี่ เนาะ ต้นยางก็อายุ ประมาณ10 ปี น่าจะเกินอยู่เนาะ ใช่ไหม
20ละมั้ง
เกือบไม่ถึงหรือมั้ง20
เกือบ20 ปีแล้ว
แต่ว่าไอ้กรีดจริงๆก็ ไม่ถึง10 ปีแล้วมั้งถึงแล้วบ่ ฮะเริ่มกรีดนะ เดี๋ยวเริ่มกรีดจริงๆก็
เกือบแล้วมั้งเกือบ10
เกือบ10 ปีเนาะ
หายบ่
นี่
ไว้ที่ให้มัน
ครับ
กินกระดูกบ้างไม่กินกระดูกบ้าง
ตื่นมาตั้งแต่ตี 2นะครับเพื่อมากรีดยางนะครับ หลับนอนนะครับ นอนกำลังแซ่บๆเลย <laughs> นี่บอก
เคยชิน
ไปหรือเปล่าก็ต้องไปแล้วครับผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเป็นไง <laughs> ประสบการณ์ ไอเราก็อยากดูเนาะ นี่ครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้ดูนะครับ มืดนะครับนี่ โอ้ จะมีอยู่บ้านหลังหนึ่งออกมาจากหมู่บ้านหน่อย ที่เหลือนี่ก็เป็นป่ามาเลยครับป่ายาง มืดมากเลยนะครับ นี่ไหลแล้วนะ โอ้สวยสวย กี่ต้นเนี่ยแม่ ฮะถึง100ต้นไหมเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองได้กี่ต้น <laughs> ไม่เคยนับเลยใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่เคยนับเลยครับกรีดอย่างเดียวครับผม น่าจะเป็นร้อยอยู่มั้ง
2 ไร่ กว่า
อะไรนะ
2 ไร่
2 ไร่บ่ เอาไม่ถึง3บ่
2 ไร่ ตัว เอา
แค่2 ไร่นะครับมันไม่ได้เยอะแบบเหมือนคนอื่นเขา มันก็มีไม่กี่ต้นหรอก2 ไร่นะ อย่างด้วยความที่ว่ายังไม่คล่องไหมเนาะ ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ อาจจะ กรีด ยังไม่เก่ง อันนี้ไปเรียนมาจากไหนเนี่ยแม่การกรีดเนี่ย ฮะ
ก็ดูเขา
ดูใครอ่ะ
เขาบอกมาก็ทำตามเขา
อ๋อ เหรอ ไปยืนดูเขากรีดไหมเนี่ย อ๋อแม่ก็ไปยืนดูเขากรีดอย่างนี้เหมือนกันแหละ
แบบงูปลาปลา
เพราะว่า เขาไม่มีโรงเรียนสอนการกรีดยางนะครับ
มีแต่เราไม่เคยไปอบรม
อ๋อเหรออ๋อมีที่อบรมอยู่อ๋อ
คนก็ปลูกยางเขาก็อบรมลงไปอบรมกรีด
อ๋อ อบรมคนปลูกยางเขาอบรมเนาะ
เรา ไม่ได้ตั้งใจปลูก กินกระดูก ไม่ต้องแกะเยอะ
นี่นะครับแกะออกมาก็คว่ำไว้เนาะ ไม่มีโจรเนาะแม่เนาะ มีโจรไหม ไม่หายนะ ฮะ
ไม่เห็น
ไม่น่าจะมีโจรเนาะ <laughs> คิดว่า
ไม่น่าจะมี
ใช่ไหมแม่ ก็ ถ้าโจรท่านใดดูก็ ช่วยเห็นใจหน่อยนะครับ การกรีดยางไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าจะได้น้ำยางมาขายได้เงินเขาเนี่ย ต้องอดหลับอดนอนนะครับเนี่ย ก็ท่านโจรทั้งหลายก็ช่วยเห็นใจหน่อยนะครับ
คุณโจรครับ
อย่าขโมยของกันง่ายๆนะครับ
โอ้
มันเหนื่อยนะครับ
เขาก็ไปบอก
การกรีดยางเนี่ยมันต้องตื่น
ให้เขารู้
ดึกดื่นดื่นเวลาหลับเวลานอนเนี่ยต้องตื่นมา
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
<laughs> ก็ถ้าโจรดูก็ท่านโจรทั้งหลายก็ช่วยเห็นใจด้วยนะครับ
เห็นแล้วกูเห็นแล้ว
<laughs>
ตรงนี้เอง
นี่ไหลออกมาแล้วละครับ
ไหลแล้วไหลแล้ว
โอ้ไหลเหมือนน้ำนมเลย ไปทางไหนต่อ เอ้าหมดเขตแล้วเหรอ นู่นครับรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นู่นเลยครับนู่นนะ ตรงนี้ก็เป็นเขตครับที่แบ่งกัน กับน้า
กินกระดูกหมด
กินกระดูกหมด <laughs> นี่ครับ มันจะหลุดเราก็ต้องตอกเนาะ
มีค่อยคง
มีดไม่ค่อยคมใช่ไหม ก่อนจะกรีดเราก็ต้องมารับมีดก่อนเนาะ
เราทำมีดไม่ได้
ขนาดรับมาแล้วนะครับนี่ <laughs> ถ้าไม่รับนี่น่าจะเหนื่อยวันนี้ อันนี้ รับมาแล้วก็ยัง กรีดยากอยู่นะ ดูครับ โอ้ไหลมาแล้ว
ถ่ายอยู่นู่น ถ่ายอยู่นู่น อายเขา
เยอะ
<laughs> โฟนไปได้โซนกรีดยางนะ
อยู่
กรีดเอง
นี่นะครับ นี่ นะครับกรีดจนเห็นเปลือก เห็นเนื้อไม้ข้างในนะครับ กรีดเอาเฉพาะเปลือกออกนะครับ
โอ้ย มีติด อันนี้เลย
มีแต่รอยอะไรไม่รู้นะ
กินเนื้อ <laughs> โอ้กินกระดูก
กินไม้เนาะ กินกระดูกแล้วเขาเรียกกินกระดูก
กินกระดูก
เอ้า
กินกระดูกหมด
มันอันนั้นไม่ได้กรีดหรอแม่
ฮะ
นั่นดิ ของเขาอ่ะ งงเหมือนกันเนาะ
เว็บ
ฮะ
เนื้อที่มันเว็บทำไม
แบบไปแบบมาอย่างเงี้ยเนี่ย
ออกมา
งงอยู่นะ ตรงนี้ก็จะเป็น สวนอ้อยเนาะก็ตัดไปแล้ว นี่สวนอ้อยตรงนี้ นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะทึบๆหน่อย
ไม่ออก
นี่ต้นนี้ ตรงนี้มันจะเบียดกันหน่อยเนาะ เยอะ นี่ครับ ไปตรงนู้นต่อ <laughs> เอา ดีอย่างนั้นเนาะ นี่ไหลออกมาแล้วครับ นี่เลยครับ นี่น้ำยางครับ นิดเดียวเอง รอบที่แล้ว กี่มีดไม่รู้เนี่ย
สามมีด
สามมีดโอ้สามมีดได้นี่เองเนาะต้นนี้ ต้นมันเล็กนะครับ น้ำยางมันก็น้อยไปด้วย นะครับนี่ผมจะลองกรีดดูนะครับเดี๋ยวให้แม่บอกนี่ว่าแม่
ก็ เออ
รูดมาเลยใช่ไหม รูดมาอย่างนี้บอก อ่ะแม่ โอ้ยนี่ครับดูฝีมือเอ้าแม่ออกเลยแม่นี่ ฮะ
กรีดอีก
กรีดอีกเหรอเนี่ยเหรอ
โอ้
โอ้ ถ้ามันไม่ออกเราต้องกรีดใหม่เนาะ อย่างนี้เนาะ อ้าว แล้วทำไมไม่ออกอ่ะ
มันไม่ออก
เอ้า มันเป็นเพราะอะไร
ไม่มีน้ำยาง
โอ้ มันมีน้ำยาง โอ้ แสดงว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย นี่มันก็ออกอยู่นิดนึงตรงนี้ โอเคครับ <laughs> วันนี้ก็ได้ลองกรีดยางดูนะครับ <laughs> หวังว่าคลิปนี้พี่น้องคงได้อะไรอะไรกลับไปดูแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับพี่น้อง วันนี้ผมก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ
เห็นก็อย่าหัวเราะ
สวัสดีครับ
น้ำยางไม่มียาง
<laughs>